ถ้าคุณเป็นคนทำงานนอกบ้านแล้วต้องพกแล็ปท็อปแบบนี้ แล้วต้องมีที่ชาร์จ หรืออาจจะต้องมีอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวเช่นกล้องมือถือ แล้วไม่อยากพกสายชาร์จหรือหัวชาร์จเต็มกระเป๋า ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Anker Laptop Power Bank A หนึ่งหกเก้าห้า Power Bank ชาร์จแรง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ เหมาะสำหรับแล็ปท็อปและอุปกรณ์ชาร์จเร็วมาก ๆ ครับ ที่สำคัญเขามีสายชาร์จอุปกรณ์ในตัวสองเส้น เก็บมาเรียบร้อย มีพอร์ต ยู เอส บี Type C และ Type A ที่สำคัญคือเขามีมาตรฐานที่สามารถหิ้วขึ้นเครื่องบินได้สบาย มีทั้ง มอก ที ไอ เอส ไอ ซี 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 อันนี้คือสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับ วันนี้มาพบกับ Power Bank ตัวขนาดพกพาได้นะครับ ความจุ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์มีช่องชาร์จทั้งหมด สี่ ช่อง มีสาย ยู เอส บี ในตัว สอง เส้น ที่สำคัญคือแต่ละพอร์ตเนี่ยแรง หนึ่งร้อย วัตต์ ชาร์จรวมกันได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์เลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กเป็นหลักเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยกินไฟค่อนข้างสูงนะครับ อย่างผมเองนะครับใช้แล็ปท็อปนะครับในการทำงานนะครับเวลาพกพาไปไหน ถ้าใช้ power bank ที่จ่ายไฟต่ำเนี่ยข้อเสียก็คือกว่าจะแบตเต็มเนี่ยก็คงใช้เวลานาน รวมถึงชาร์จไปทำงานไปเนี่ยครับแบตก็ลด power bank เองก็ชาร์จไม่ได้เต็มด้วย power bank ตัวนี้เลยเกิดมาเพื่อแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กโดยเฉพาะเลยครับ ที่ผมชอบมากๆเลยคือเขามีหน้าจอนะครับที่เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ความแรงในการชาร์จแต่ละช่องได้ เมื่อเราเสียบชาร์จเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นความแรงของไฟนะครับที่วิ่งไปตามอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ตามที่เราชาร์จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จช่องไหนนะครับ ก็จะบอกความแรงช่องชาร์จทุกช่องเลย ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าช่องไหนเนี่ยชาร์จเร็วบ้าง ช่องไหนชาร์จช้าผิดปกติ ที่สำคัญ power bank ตัวนี้นะครับเขามีสายชาร์จในตัวด้วยนะ หูหิ้วตรงนี้เป็นสายชาร์จได้เส้นหนึ่งนะครับ สายชาร์จเส้นนี้เนี่ยจะยาวประมาณ สามสิบ เซนครับ แล้วสามารถพับเก็บเป็นที่แขวนได้ด้วยนะครับ แขวนกระเป๋าได้เลย อีกอันนึงครับเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C จ่ายไฟ ร้อย วัตต์เช่นกันนะครับ เส้นนี้ยาวหน่อย อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ยาวมากๆ แล้วก็เป็นสายชาร์จที่แบบสามารถที่จะปล่อยกลับได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิม เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ชอบมากๆเลย มาลองดูความแรงของช่องชาร์จของแต่ละช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบผ่านมิเตอร์ให้ดูว่าเขาเป็นแบบ หนึ่งร้อย วัตต์จริงไหมครับ อ่า อันแรกนะครับ ยู เอส บี Type C ช่องแรกเลย เรียบร้อยนะครับ อ่า วัดออกมาจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ แล้วก็เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ รองรับการชาร์จเร็วทั้งหมดนะครับ ทั้ง พี พี เอส ด้วย แล้วก็มาดูสาย ยู เอส บี เส้นที่สองครับ ขึ้นชาร์จแรงทุกอย่างครบนะครับ เหมือนกันเลย ช่อง ยู เอส บี Type C ข้างๆครับ รองรับทุกอย่างหมดเลยนะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ เหมือนกัน และสุดท้ายครับ เป็นช่อง ยู เอส บี Type A ครับ ตรงนี้ ตัวนี้จะไม่เป็น พี ดี นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยคือเป็นชาร์จเร็วหมดเลย ก็เรียกว่าแรงทุกช่องนะครับ แล้วก็ชาร์จรวมกันได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ สำหรับคนที่จะพก power bank ตัวนี้นะครับ ขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเขา declare ความจุไว้ครบนะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เก้าสิบ วัตต์อาวก็บอกมาครบนะครับ แถมด้านล่างเนี่ยก็บอกมาตรฐานครบเลยนะครับ ทั้ง ที ไอ เอส ไอ หรือมอกนะครับ ccc นะครับ ตอนนี้ในจีนก็คุมเข้มเรื่องการถือขึ้นเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็ให้มาครบเลยนะครับ สเปคต่างๆเนี่ยเขียนระบุไว้ให้เรียบร้อย หิ้วขึ้นเครื่องบินได้สบาย สำหรับการ recharge เนี่ยครับก็สบายๆเลยนะครับ เราสามารถใช้สายที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยครับ ดึงออกมาแล้วก็เสียบได้เลย เพราะมีสายชาร์จในตัวนะครับ เราก็เสียบเข้าไป เราก็จะเห็นว่าเขากำลังชาร์จเข้านะครับ การชาร์จเข้าเนี่ยครับเร็วสูงสุดคือ หนึ่งร้อย วัตต์เลยครับผม ตอนนี้เนี่ยก็พุ่งมาทีเดียวเลยนะครับ หกสิบเอ็ด วัตต์ แรงมากๆสำหรับการชาร์จเข้าฝั่งโน้นนะครับ ก็เห็นว่าชาร์จแรงนะครับ ข้อดีคือบอกสถานะในการชาร์จเนี่ยค่อนข้างครบมากๆ เวลาในการชาร์จนะครับ ใช้เวลาชาร์จจากศูนย์ถึงร้อย หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับเต็ม แล้วก็ชาร์จขึ้นไวมากๆเลย กดดูสถานะในการชาร์จได้ด้วยครับ บอก status ทุกอย่างครบหมดเลย มาลองดูน้ำหนักของ power bank ตัวนี้กันครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ หรือประมาณครึ่งกิโลนิดๆ กับความจุ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ผมก็ว่าก็สมเหตุผลอยู่นะ มาสรุปกันนะครับว่า power bank ตัวนี้เหมาะกับใครก็ง่ายๆเลยครับ คนที่เดินทางนะครับ สาย gadget หรือว่านักเรียนนักศึกษาก็พกได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนมีโน้ตบุ๊กกันหมดแล้วนะครับ มีแท็บเล็ต มีอุปกรณ์ชาร์จเร็วกันหมด หรือง่ายๆนะครับ สาย gadget อย่างผมเองนะครับ ที่พกทั้งกล้องมือถือแล็ปท็อป แท็บเล็ตต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ power bank ตัวนี้เนี่ยก็คือออกแบบมาเหมาะมากๆ ในแง่ของโปรโตคอลของการชาร์จเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับมือถือรุ่นใดรุ่นหนึ่ง แต่สำหรับโน้ตบุ๊กมันคือ power bank ที่สามารถชาร์จได้เต็มที่เลยนั่นเอง หรือถ้าคุณเป็นสายท่องเที่ยวเนี่ย power bank ตัวนี้ก็ถือว่าว้าวมากๆเลยนะ เพราะว่าความจุเยอะชาร์จเร็ว ไปเที่ยวหลายๆคนเนี่ยก็สามารถแชร์กับเพื่อนได้ หรือว่าแชร์กับคู่ที่ตัวเองไปได้นะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จด้วยกันได้สบายเลยครับ Anker Laptop Power Bank A หนึ่งหกเก้าห้า ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แน่นอนว่าในคลิปนี้เนี่ยมีราคาพิเศษด้วย ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็แนะนำให้จัดในวิดีโอนี้เลยครับ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ Anker Laptop Power Bank A หนึ่งหกเก้าห้า ตัวนี้ก็ถามมาในคอมเมนต์เลยครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะมาตอบครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย